สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off สปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันวัน พุธกลางสัปดาห์ที่ 25 มกราคมนะครับเมื่อวานครับทัศนะก็ยังคงอยู่ในแดนบวกนะครับเอมเมนทำได้ยอดเยี่ยมนะครับด้วยการพลิกเอาชนะ PSV 1-0 นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจเยอะนะครับผมจะโฟกัสไปที่ 1 คู่นะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับราย @gpower นะครับสถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ราย @gpower เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างไมน์ซเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกตบอลชื่อชั้นของไมน์อาจจะเป็นรองนะครับแต่ช่วงหลังแท็กติกการทำทีมของเทรนเนอร์โบสเวนสันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับสภาพทีมพร้อมลงนะครับแท็กติก 3-5-2 คู่กองหน้าวางคาริมโอนิซิโวจับคู่กับมาคุสอิงวัตเซนนะครับและการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าพวกเขามักทำได้ดีนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งภายใต้การคุมทีมของเทรนเนอร์แอร์ดินแทซิตเนี่ยผลงานยัง 3 วันดี 4 วันไข้นะครับแท็กติกการเล่นค่อนข้างสเปะสปะนะครับคู่เซนเตอร์นะครับไม่ว่าจะใช้ใครระหว่างมัสฮุมเมลนิโคชลอตเทอร์เบกหรือว่านิคาซเซเร่เนี่ยต่างมีปัญหาหลุดเสียประตูง่ายนะครับรวมถึงแนวรุกเนี่ยยังเล่นกันไม่เข้าขาและวันนี้ครับการที่พวกเขาจะขาดจูดเบลลิงแฮมไปตัวนี้ครับผมมองว่าจะส่งผลเสียต่อทีมและทุกตำแหน่งพอสมควรนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เสือเหลืองนะครับบุกมาเป็นต่อที่หน้าราคา 0.25 นะครับผมแนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าไมน์เนี่ยเริ่มดีขึ้นเล่นต่อหน้ากองเชียร์และข้อสภาพทีมพร้อมมากกว่าจะไม่แพ้คารังและเผลอครับมีโอกาสเทเต็มด้วยการพลิกเบียดเอาชนะได้เชียร์ไมน์นะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ